กราบสวัสดีนะนะครับ พามาเยือนหมายนาน้ำท่วมนะ เป็นนาร้างนะครับ หมายนี้ จะมีตัวอยู่ทุกปี ลองตีกันดูครับ เผื่อจะมีแต้มนะ เมื่อกี้ผมเห็นมันขึ้นกัดลูกปลา อยู่บริเวณ ในพวกกอหญ้านะฮะ ลองลากผ่านดู โอ้โห โดนแล้วครับ โอ้โห สองสามไม้ครับ โดนเลย โอ้โหเนี่ย ใหญ่ครับตัวนี้ เห็นไหม กลืนลงคอครับ โอ้โห นี่อะไรครับ ใหญ่มากตัวนี้ ใหญ่มากครับ เนี่ยฮะลักษณะหมาย ดิบๆเลย ผมเห็นมันขึ้นกัดลูกปลาอยู่นะ ก็เลยตั้งกล้องนะครับ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณครับ